ตอนใจจริง โอ้ ยอดไปเลย จิตดาบที่กดดัน คงหมายถึงดาบแบบนี้สินะ
เนี่ยเป็นดาบที่ดีใช่ไหมล่ะ ถึงจะไม่มีชื่อเรียก แต่คนตีคือมาสเคียวนะ และฉันก็ไม่เคยมีดาบคู่กายเลยด้วย
ฮะ แต่ว่ายังอุตส่าห์ชักดาบยาวๆแบบนี้ออกมาได้อีกนะ
มันมีเคล็ดลับอยู่นะ
เอ๊ะ
นี่เป็นดาบของพี่ชายน่ะ
ดาบของพี่ชายเหรอ หรือว่า โซกุโตเรกิ
ฮะรุ่นพี่ทากายานางิเนี่ยรู้จักพี่ชายด้วยเหรอ
เปล่าหรอก ก็ได้ยินเขาลือกันน่ะ
อย่างนั้นเหรอคะ
แต่ว่า ถ้าเป็นดาบนั่นคงไม่ดีหรอก
เอ๊ะทำไมอะ
เปล่าหรอก พอถือดาบเล่มนี้แล้วอายะจังไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยเหรอ
อืม ก็ไม่เห็นมีนี่
อย่างเรื่องการคุมสติหรือว่าพลัง
เป็นอะไรไปนะคะรุ่นพี่ทากายานางิ
เออ ถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
อืมอย่างนั้นนะคะ งั้นก็ไปกันเถอะค่ะ
เอ๊ะ
ไปชนกับคณะกรรมการนักเรียนไง ถึงจะเป็นการตัดสินจากที่ประชุมแต่คณะกรรมการนักเรียนต้องกลับคำได้แน่ ถึงต้องใช้กำลังก็ต้องถอนคำตัดสินของพี่ให้ได้
เออเออ ในตอนนั้น ไม่มีใครรู้สึกตัวเลย ว่าพวกเราได้ค่อยๆเดินไปในทางที่สวนกันอย่างน่าประหลาด ลายมือมันไก่เขี่ยจริงๆเลยนะ คำผิดคำตกก็ยกขบวนกันมาเพียบ คิดได้ยังไงว่าถ้าพวกแกชิงลาออกแล้วมันจะช่วยนัตสึเมะได้นะ มันสมองพวกแกเนี่ยมันต่ำต้อยกว่าลิงซะอีก รีบๆไสหัวไปซะ คิดว่าทำแบบนี้แล้วนัตสึเมะจะดีใจนะ ก่อนทำคิดอะไรกันซะก่อนสิ อีกอย่างการตัดสินในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่พอไล่ใครออกไปคนสองคนแล้วเรื่องมันก็จะเบาลงได้
หนวกหูน่ะ ชื่อเสียงของแกน่ะมันจบไปตั้งแต่ในอดีตแล้ว ก็เพราะอย่างนั้นแหละ ถ้าหากไม่ลากพวกแกไปด้วยสักคนมันก็รู้สึกขาดทุนนะสิ
เรื่องนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะก็บอกแกน่ะมันกระจอกจะตายไป
ยังจะมาปากดีอีกนะแก อย่างแกน่ะสู้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกไอ้งั่ง รีบๆไปพาลูกพี่ใหญ่มาซะ
ฮะ
เห็นแล้วหรือยังไอ้หน้าเบือก ว่าแค่เจอพลังระดับพวกเรา พวกแกก็หมดหนทางที่จะสู้กันแล้ว
ทุย ก็เพราะพวกเรามันโง่ไงล่ะ ถึงได้รู้แค่วิธีถอนทุนคืนแบบนี้
ป่าเถื่อนกันซะจริงๆเลยนะ
จะดูเอาแต่ใจไปหน่อยแต่ก็ต้องขอให้มาด้วยกันเถอะนะ
มางานเลี้ยงเรียนจบที่มาถึงเร็วเกินไปของพวกเรานี่ไง
จริงๆเลย
เอ๊ะ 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 อ๋อ
จุดอ่อนที่ใหญ่หลวงของ Tenjho ก็คือไหล พลังทั้งหมดจะต้องไหลผ่านไปรวมกันที่จุดนั้น หากจุดการไหลเวียนที่ไหลได้แล้วพลังก็จะกระจายหายไป อ้า
บัดซบ
โอ้ อ๋อ เฮ้ย
ที่บัดซบนั้นมันแกตั้งหากล่ะ อย่ามาดูถูกกันสิ
เยอะ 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 อะ เยอะ เอะ เอะอะเอะ เอะ เอะ
หรือว่าเจ้าพวกนั้น อะ อะ อายะจังเป็นอะไรไปอะไม่เป็นไรนะ อะ อายะ จัง เดิมทีพวกแกก็แค่นักเลงกิ๊กก๊อก ถึงจะพลอยติดร่างแหเข้ามาเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการก็ตาม ก็ไม่เห็นมีเหตุผลที่ต้องมาวางฟอร์มเท่แบบนี้เลยนี่
หยุดหยุดเถอะค่ะท่านโซอิจิโร่
อีซี่เจ้างั่ง
หยุดเถอะ
<laughs> มันก็เป็นเรื่องที่น่าอายอยู่นะแต่มันตัดสินใจไปแล้วนี่ไม่พูดอีกเป็นครั้งที่สองอย่าหัวเราะล่ะ
อย่าพูด ออกมานะ
ยายจิ๋วนั่นน่ะ ตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงคนแรกที่ฉันหลงรัก หลงรักตั้งแต่แวบแรกที่ได้เห็นแล้ว ตอนถูกฟาดตกลงมาจากชั้นสามของตึกเรียนไงเจ้าบ้า
เออ
ถ้าเพื่อยายนั่นแล้วล่ะก็ ฉันก็พร้อมจะเอาร่างกายเข้าปกป้องทุกเมื่อเข้าใจแล้วหรือยังไอ้งอก
เสียงนั้นได้เริ่มร้องขึ้นมา ราวกับเพิ่งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน และได้ยินอย่างชัดเจน ว่าเสียงนั้นผสานเข้ากับ เสียงของหัวใจ อย่างเงียบๆ อายะจัง